สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับเชฟดาสไตล์นะครับ ในรูปแบบของเชฟดาผ้ามวลเนาะครับเนาะ ก็ห่างหายกันไปโดนครับ เนื่องจากโควิดเป็นเหตุเนาะ <laughs> อย่าไปโทษเพิ่นนะอย่าไปโทษเพิ่นโควิดอย่าไปโทษเพิ่นนะครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ นะครับจากที่ห่างหายไปนานเนาะครับเนาะ ก็คือ ต้มยำหนังหนังงัวหนังควายนี่แหละสูตรผมเองนะครับ วัตถุดิบก็เพิ่งได้มาเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งว่า วัตถุดิบผมมีหยังแหน่เนาะ นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ครับเพิ่งดังไฟ นะ นี่ครับวัตถุดิบผม นี่ หนังควาย นะครับผมสิต้มไปขายต้มยำนี่นะ เนาะกินลองเบิ่ง บ่มีขี้เหล็กนะครับก็เลยจะเอามาต้มยำกินลองเบิ่งนะ ปกติก็ออมใส่เขียแกงใส่ขี้เหล็กโอ้แบบ แซ่บเลยเนาะมาถาเบิ่งครับวิธีการของผม แล้วก็นี่ผมตำไปแล้ว บักพริกหัวหอมนะครับใส่ลงในน้ำไว้เดี๋ยวจะเอาขึ้นขางเนาะครับเนาะ แค่นี้ละสูตรผมมีแค่นี้ละ แล้วก็ปรุงตามใจชอบเนาะ ตั้งไฟมันติดก่อนก่อนอื่น เรียบร้อยโหแบบแบบแห้ง เดี๋ยว ถ้าติดตามต่อไปครับ อ๋อ โอเคนะพี่น้องไฟได้ที่แล้ว ข้างหม้อข้างหม้อเลย ข้างหม้อครับ ใส่เข้าไปก่อนหมูเลย ขิงข่าตะไคร้ มะขามนะครับมะขาม มะขามเปียก นะ ปิดฝาไว้ให้มันเดือด รอเดือดเดี๋ยวเอาหนังใส่เดี๋ยวไปหั่นหนังกันครับแป๊บนึง เอาตอนพอดีคำนะครับตอนพอดีคำ
อะไร พูดอะไร
ทำต้มยำป้ามา
อะไรหั่นอะไร
หนังหนังหนังควาย ป้าเคยกินไหมหนังควายอ่ะมามามา
อ๋อนางควายทำให้มันพองนะ
เอ อ มะเขือเทศ ต้นหอม โอ้โห โอเคอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับเปิดด้วยครับ โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว แล้วก็ ใส่เนื้อเอ้ยใส่หนังลงไปเลย หนังลงไปก่อนหมูเลยครับ ใส่หนังลงไปเลย อ่า โอเค หนังลงไปเรียบร้อย บะ อืมคักสูตรเชฟดาสไตล์นะครับอาจบ่มีสูตรคือไผเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกก่อนเดี๋ยวจึงมาปรุง มาเบิ่งกันครับ อ๋อเดือดแล้วเดี๋ยวผมสิได้ปรุงได้บัดนี่ โอ้ยไปเดี๋ยวปรุงกันก่อน โอเคครับมามาปรุงกัน น้ำปลา ก็นั่งเดือดๆเลยไม่ใส่หลายเลยครับเพราะว่าเกลือใส่ไปแล้ว ปลา ลองเบิ่งนะครับ ใส่ปลาแดกจังหน่อย บ้านเฮาเนาะ เพื่อมันหอม แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัว ว้า นัว ปรุงเดี๋ยวก็ซิมได้ก็ได้นะครับนี่เด้อ เดี๋ยวซิมเด้อ สุดยอดครับ เดี๋ยวใส่ผัก แล้วก็ปรุงลงไปกินกันได้เนาะพี่น้องเนาะไปครับไป คือเทศ แต่ว่าสมคักแล้วมันมีมะขามครับใส่ แล้วก็ปรุงเลย ผัก โบะ โบะครับนะ เดี๋ยวไปอยู่ไปกินกันครับโอ้เป็นตาแสบขนาดเลย สุดยอดบ่ครับ อืม ไปเดี๋ยวไปกินกันครับพี่น้อง มาครับเรียบร้อยกินข้าวนำกัน นี่แหละสถานที่กินข้าวผม กินอยู่ปากโอ่งนี่แหละมาพี่น้องมา มา มาพี่น้องมาบัดนี้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ต้ม นี่นะครับนี่ เนาะ อันนี้แจ่วพริกผง ใส่บี ใส่บีขวดนะน้ำขมๆหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวคนอื่นกินน้ำกันครับกินน้ำกัน โอ้มีลูกเขาขันหัว มานี่ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ อู้ยังห่อนๆอยู่ อ่ะพี่น้องมาลงมือนำกัน อืม โอ้ห่อน บ่เหนียว บ่ พอดีอะพอดีอะทุกอย่างพอดีผมว่า เพราะว่าผมซื้อมาแล้วก็เขาต้มมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะเอามาต้มอีกทีหนึ่งมันก็เลยพอดีนิ่มนะ มาเลยพี่น้องเด้อสำหรับ ต้มยำหนังควาย <laughs> หนังควายเนาะพี่น้องเนาะ กรุบกรอบกรุบกรอบ โอ้ย <coughs> โอ้ ขอโทษพี่น้อง ถ่ายบ่จบโทรศัพท์มีปัญหานะครับ ก็เลยตัดออกได้ซ้ำแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมสิเฮ็ดให้มันดีกว่านี้ นะครับ กินให้เบิ่งก็บ่จบเนาะครับ สมัครก็พอดีจบเลย โทรศัพท์มีปัญหามันบันทึกบ่ค่อยได้ครับ โอเคเนาะครับเนาะก็ ไผมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปกินเอ่อ เมนูเมนูเอาเมนูดีกว่าเมนูอ่าเฮ็ดต้มหนังควายเนาะต้มยำหนังควายไผมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ก็ขอโทษขออภัยแล้วโอ้ย เนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ซะแล้วมั้ง โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อสำหรับคลิปต้มหนังควายนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในช่อง YouTube ของเชฟดาสไตล์นะครับเด้อโอเคนะครับพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อว่าสิมีหยังให้กินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย